เร็จด้วยเนี่ยเพราะท่านแท้ๆเลย
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอตัวเลยครับ
ท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงทุกอย่างเรียบร้อยไหมครับ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ
แล้วนางรำดูแลเธอดีไหม
เธอไม่ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ เธอบอกว่าไม่ต้องดูแลเธอค่ะ
แล้วตอนนี้เธอกลับหรือยังครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง คุณท่านมาถามหานางรำคนสวยคนนั้น คุณผู้หญิงก็จะมาถามหาเธอเหรอคะ เธอสวยมากเลยนะคะ
ที่แท้คุณพี่ก็ร้อนใจออกตามหานางเด็กนั่นนั่นเอง
ก็พี่ยังสงสัย
แล้วได้เรื่องไหมคะ
ท่านอธิบดีมีอะไรให้ดิฉันรับใช้หรือเปล่าคะ
นางรำคนนั้นเธอชื่ออะไรนะ
เธอชื่อแก้วตาค่ะ
ชื่อจริงหรือเปล่า
ชื่อจริงค่ะ
แล้วเป็นลูกเต้าหลอกใคร
อ๋อ เห็นว่าเป็นลูกสาวของวงดนตรีลูกทุ่งคณะหนึ่งค่ะ ซึ่งพัฒนามาจากวงรำวงค่ะท่าน
คณะอะไร
ไม่ทราบค่ะ
แล้วบ้านอยู่แถวไหน
ดิฉันไม่ทราบค่ะ แต่ถ้าท่านสนใจ เดี๋ยวดิฉันจะลองสอบถามให้นะคะ
ขอบใจมากจ้ะ
ไม่ทราบว่าท่านเร่งด่วนหรือเปล่าคะ
คุณผู้ชายไม่มีอะไรหรอกแต่ฉันมี คือฉันจะจ้างไปรำให้อีกงานหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวดิฉันจะรีบให้นะคะ
ขอบใจมากนะ
เดี๋ยวดิฉันขอตัวก่อนละค่ะ
เชิญตามสบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมคะว่านางเด็กนั่นมันมีพ่อ